ช่วยทีโรแวนฉันจะโดนแล้วเนี่ย
ใครทะลุออก โดนดึงกลับมาอย่าลืมน้ะ
มายัง เมื่อกี
อยู่ไหนอะโรแวน
มาหรือยังครับ
โรแวนช่วยฉันหน่อยดิ ไม่ได้หรอกฉันอยากอยู่กับนายอะ
มาหรือยังเอ่ย หายแล้ว ชิบหายแล้ว
แบบ
ผีมันหันอ่ะ จริงๆ ออกไปละ
เพื่อนๆมาอยู่กับฉันหน่อยนะ
เจอตัวแล้ว
ฉันเหงาเหมือนกันนะ มาอยู่กับฉันก่อนสิ นี่เพื่อนๆ เรายังไม่ทำ
เฮ้ยโลกิ โลแวน
โรแวนฉันอยู่นี่นายมาหาฉันสิ
มาทำความรู้จักกับฉันหน่อยสิ
นี่ฉันโลกีเองฉันโลกีเพื่อนของนายไงโรแวน เพื่อนของนายไงฉันโลกีนะ
ฉันก็ไม่เว้นเลยนะโลกิ น่าสงสารจัง
ก็
เพื่อนๆ
น้ำยาร่องหน ไม่ได้นี่ไว้ แต่ว่ามี
เพื่อนๆไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
Weakness Speed บวก8 Poison Heal Strength
เอ๊ะอยู่
เอาชิบหายนิ้ว
อยู่ไหนนะ
ไอเดอร์เป็นใครอ่ะ
เอ๊ะ ไม่อยู่นี่เหมือนกันนี่นะ นี่เพื่อนๆ เลิกซ่อนแอบได้แล้วนะ เรามาเรียนกันเถอะ
อืม โดนอุ้ม
โอ้โอ ตกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาไปไหนอ่ะ อย่างนี้เลยดีกว่า
ผีจ๋าช่วยด้วยค่ะ
เราวิ่งแบบเร็ว
ผีผีกูร่วง
อ่า อะไรนะ
หายแล้ว เราควรปิดฟิกเราควรปิดฟิก อืม
วิ่งไล่จับไม่ใช่ซ่อนหา อยู่ไหนนะ
ฉันเห็นผีอะทุกคน
วิ่งไล่จับไม่ใช่ซ่อนหานะ อยู่ที่เดิมนานๆระวังตายนะ
เฮ้ย เธอ
เฟลิกอยู่ไหนอะเฟลิก นี่เฟลิก
ทำไมอะ โลกิ
ช่วยฉันทีดิ ฉันโดนอยู่อะ
ไหนนาย ไหนนายบอกว่าโดนไล่อะ
ฉันโดนไล่อยู่เนี่ยใจช่วยฉันที
ฉันเห็นว่านายไม่ได้โดนไล่
โลกิโดนสิงต่างหาก
โอลิเวีย
<coughs> มันใช่เหรอโลกิ ฉันว่ามันไม่น่า
โลกิมันทำร้ายฉันนะ
ฉันเห็นนะ
ฉันว่าเด็กใหม่ของ
เธอไปไหนแล้วนะ
แปลกไปนะ
ฉันแปลกไปเหรอ
ห้องขังเหรอ
โรแมนฉันเป็นเพื่อนที่ดีไหม พาเพื่อนใหม่มา
มีคนอยู่ตรงนี้ตั้งเยอะแน่ อ้าว
นี่ หนีแล้ว
ก็บินได้เหมือนนายนั่นแหละ
แน่จริงก็ห้ามบินดิ
อยู่นี่เฟลิก
เฮ้ย
ไม่อยากบินเลยอ่ะ
ห้องขังอ่ะ
เฟลิกฉันอยู่นี่เฟลิกฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่แล้วเฟลิก เฟลิกฉันมาช่วยนายแล้วเฟลิกเฮ้ย
น่าจะต้องติด speed มากกว่านี้ เดี๋ยวค่อนข้างที่จะไว
อีเฮียมึงจะเป็นขังกับพี่อะไรสี่คนอีสัตว์กูอัดอีเฮียเอากูออกไป
เฮ้ย เจออะไรวะน่ะ
นี่เพื่อนๆช่วยฉันทีดิมันหลุดอ่ะ
โอ้โหอยากขึ้นบนด้วยเหรอ
ดีไหม
โอ้โหกี่อันคะเนี่ยอาจารย์
เห็นหน้าไม่คุ้น
เฮ้ย
เพื่อน เพื่อนพวกเธอ
<coughs> มีวิธีไหมนะ
แต่ฉันก็ล้มอยู่อะ
โรแวน
อะไร อะไรเฟลิกซ์
นั่นโลกิเหรอ
ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมันนั่นก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยถามทำไมก็ฉันเนี่ยไงโลกิ
โลกิเพื่อนนายเป็นอย่างนี้เหรอวะโรแวน
ฉันไม่รู้ ทำนี้ทำไมวะโลกิ
เอ้า ฉันบอกอยู่ว่าฉันโลกิ ไม่ใช่ที่คุณนายรู้จักอ่ะ โลกิไง
อยู่ในกรงรวมกันแล้ว น่าจะพูดไม่เบาเลยนะ
โลกิอะโลกิ
อ๋อ
โอ้ย
ขอโทษนะ
ก็
ถ้าเกิดนายเป็นโลกินายเอาฉันออกไปหน่อยดิ
ได้เลย
อุ้ย
จริงไหนเอาฉันออกไปด้วยดิ
ได้เลย
คนหลุดออกไปตั้งเยอะอะโลกิเราต้องไป
ถูกใจไหม
ล่าเพิ่มเรามา
เดี๋ยวมาหาใหม่นะเพื่อนๆอย่าทำตัวดื้อนะ
เดี๋ยวฉันเข้าไปอยู่ด้วยนะ
เข้ามาเลยอ่ะ
ไม่ต้องการอ่ะไม่ต้องการ
อ๋อ อุตส่าห์จะขยายกรงให้เพิ่มจะได้คนเยอะ เฮ้ยงั้นก็อยู่ด้วยกันไปแล้วกันนะ
บอกแล้วไม่ใช่ซ่อนหาน่ะ <laughs> เตรียมตัวตายกันได้เลยนะ
โลกิ อยู่ใกล้ไม่ได้แล้ว
มันหลุดมาได้ไงวะเนี่ย
ฉันเก่งอ่ะ
เธอชื่ออะไรนะ อ๋อโอลิเวียคนที่มาตัดผมเอง
โอ้ย วางดีๆสิวะ
โอ้ย
ก็
โอ้ย
แคบอ่ะ
โอ้ยมึงก็ทำที่มันยังไงวะ
ก็เมื่อกี้จะเข้าไปทำ
เชี่ยมากเชี่ยมาก
คนไล่ออก
แล้วใครไล่อ่ะ
ด้านแกนั่นอ่ะยืนอยู่ขอบนั่นอ่ะบอกไม่ต้องการ
เออไม่ต้องการ
เออกูอยากได้ยังไงไงมันเบียดกันเนี่ย แม่ง
บิซี่อ่ะ
กล้วยทำไม
เฮ้ย
โอ้ยเครียดก็เครียด
ใจเย็นนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสีย เอาเพื่อนมาฝากอะ
เอ้าบิสลี่
เอา
โลแวน
โอ้ยอีโรกิอีเหี้ยมึงทำที่มันใหญ่ๆได้ไหมอีสัตว์
จ่ายเข้าไปทำให้ไหมล่ะ เอา
โอ้ย อ้วนแล้วเนี่ยขุนจนอ้วนแล้วเนี่ย
ใหญ่พอยัง
บวมแป้ง
ใหญ่พอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอ
ระวังตกระวังตก
เอา
เฮ้ยไอเตี้ย
อย่าพยายามเลย
อยู่ไหน
เกินอะลี่
ไอเตี้ย เฮ้ยเตี้ย
ไม่ได้ใช่หรอวะ
ว้าวไม่มีสมอง
เฮ้ยไอ้กูเอาฉันดิ
อ่ะครั้งเดียวเรียบร้อย
แล้วพวกเธอจับฉันมาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ไม่ต้องยุ่งสักเรื่องจะตายไหม
ขนาดไม่ยุ่งก็โดนตาย
ขนาดฉันไม่ได้ยุ่งยังโดนมาจับขังอยู่เลยเนี่ย
ก็สมน้ำหน้า
เอ้า
โถ่เอ้ย
เข้าไปไม่ได้
แหลก แจกจ่ายแจกจ่าย
ฉันละเกียจพวกผีพวกนี้จริงๆถ้าฉันออกไม่ได้ฉันจะทำตุ๊กตาวูดูให้พวกแม่ง
จะไล่ฉันเหรอ
ไม่
ไม่ได้หมายถึงนายนะไม่ได้หมายถึงนายนะกล้วย
ฉันไม่ใช่ผีด้วยซ้ำอ่ะ
นี่จับมาพวกเราทำไมเนี่ยซุนเนี่ยฮะพวกเราก็เป็น
จะอยากรู้ไปทำไมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยโทษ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 
โห นี่เจ็บอยู่ไอ้บ้า
ฉันต้องมาเฝ้าพวกนายเนี่ย
งั้น
แหมถ้าอีผีนี่มันตีได้นะ
ไงเพื่อนๆฉันฝากคนมาหน่อยนะ
โอ้ย ไอ้จิ๊บหายน่ากลัวจังเลย ใจเย็นๆน่ะ
ไม่มีอะไร
สิ
อันนี้ใครโอลิเวียหรือเปล่า
โอลิเวียไหน เสือแพ้กงนี่
เอาไงดีอ่ะ
พาเพื่อนมาเพิ่ม
เรียบร้อยเป็นหนึ่งเดียวกับกำแพง
เอ้ยเจ้าอ่ะ นั่นก็บอกว่า ไม่
เฮ้ยเงียบปากเด้
ไม่ใช่เหรอ
กูรู้ว่าไอ้พวกเนี้ย
ไอ้โลกิ โอ้โห
น่ารำคาญว่ะอย่างเนี้ย
โอ้โห นี่หน้าตาก็หล่อดีเนี่ยเอาออกไปหน่อย
โอ้ยพูดจาดีมีเหตุผลได้เลย
เอา
โดนขังเดียว
เฮ้ย
ขังรวมแล้วก็ไม่อยากโดนขังเดียวก็อยากจับกูได้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยจับกูขังไม่ได้จะตีกูทำไม
นี่เธอ หน้าตาก็ดีนี่
อะไรนะไหนว่าไงนะ
ว่าฉันเป็นที่หนึ่งไงปล่อยฉันออกไปไม่ได้
ที่หนึ่งของโลกิเหรอ
มึงโดนผีสิงกูก็โดนผีสิงเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย กูโดนผีไทยเข้าสิงนั่นแหละไอ้สัตว์ไปกูไป
เฮ้ยทุกคน โอ้ยมีอะไรดีๆไหมเนี่ย
เป็นบ้าอะไรของเธอวะ อีบ้อง
ไปกู
โดนตัดผมเลยยังไม่นี่เหรอ
ร่างเทพโดเรมอนไอ้สัตว์ปล่อยกูไป
ฮะ
นี่ไม่ใช่โอลิเวียที่ไอโลกิรู้จัก
ที่อยู่ที่
แต่นี่มันคือ
วิญญาณที่อยู่กับที่เหรอ บ้าตาย
เห็นตาฉันไหม ฉันหาตาตัวเองไม่เจอน่ะ
แต่ฉันเห็นนะตาเธอ
ท้องมึงอะท้องมึงอะมึงเข้าไปดูสิท้องมึงอะ
นี่ไม่ใช่โอลิเวีย
อะไรมันเข้าสิงอะวันนี้เป็นอะไรกันไปหมดอะ
เฮ้ยเจสิโอลิเวีย
เสือก
นี่เธอมาคุยกับฉันหน่อยดิ
เฮ้ยโลแวนอยู่ไหนอะโลแวน
หน้า
ไม่คุยนะ
ฉันอยู่นี่
ไหนอะ มานี่ดิ
แล้วสรุปจับพวกเรามาทำอะไรฮะฉันถามหน่อยดิ
เสือก
คุณผู้ชมทำไงดีอ่ะพิมพ์ได้นะครับพิมพ์ได้นะครับคุยกันได้นะครับ
เข้ามาได้ไงเนี่ย
กันได้นะครับ
ก็เข้าได้ปกติ
แค่ดีมีเหตุผลจับมาขังเดียว โอ้ย
ฉันมาทำไมนะ
โอลิเวียหันหลังดิ
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
บอกให้หันหลัง
ไม่หัน
หลังอะ
โดนหลอกสีควาย ไม่หัน หันทับไม่หัน
โอ้ยหน้าตาสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่แล้วดิไอ้สัตว์
นายจับฉันมาทำไมอ่ะฉันกลัวนะ
เอาสิจับพวกเรามาทำอะไรเนี่ย ไม่ยอมบอกไม่อะไร
ถ้าไม่หยุดนะถ้าไม่หยุดนะกูจะร้องเพลงให้พวกมึงปล่อยกูไปเลย
ว่าไง
ทุกคนเดี๋ยวฉันไปช่วย ฉันออกมาได้แล้ว
ฉันทำตามความสั่ง
จริงเหรอ
รู้สึกเหมือนฉันจะเจอคำสาป
ไม่แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
ว่าไหมจ๊ะอย่าเพิ่งไปสิ
เฮ้ย
โอ๊ยตีทำเหี้ยแล้วกูก็อยู่นิ่งเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรขาดความอบอุ่นเหรอไอ้สัตว์
โทษทีฉันสั่งคำสั่งไม่
ผีโดนด่าจนงอมแล้วตอนเนี้ย
ด่าใช่ไหมเลย
ด่าไม่เอาทรงเลยนะ นี่ฉันเป็น
แต่ตอนนี้ฉันขอหนีก่อนอ่ะ
เฮ้ยไหนวะ
เดี๋ยวฉันไปช่วย
โอ๊ยฉันหาตัวเขาได้ง่ายนะสักครู่
ฉันหนีก่อน
เฮ้ย
ความสามารถ
นี่พวกเธอไม่อยากเป็นเหมือนฉันเลยเหรอ
ไม่เอาไม่มีวันอ่ะ
โรแวนอยากเป็นเหมือนฉันไหม
โคตรจะบ้าเลยนะเวลาที่เราสามารถมองเห็นอะไรได้ทุกอย่างนะ
เป็นแล้วมันหล่อน้อยลงฉันไม่เป็นอะ
เป็นโคตรจะบ้าเลย
อยู่แม่
ไม่อยากเห็นอ่ะฉันไม่เห็นวิสา
นายตอนนี้
ฟ้าด้วยซ้ำอยากเห็นได้ไง
เป็นได้แค่ที่โหล
มันคือความสามารถอย่างงี้ไงล่ะฉันเพิ่งรู้นะว่าการตายเนี่ยมันดีมีความสุขอย่างนี้เนี่ยนะ
นายเป็นบ้าเลย
โอ้โหบ้า
หลบ
โคตรจะบ้าเลย
แม่งคนในคุกกลายเป็นบ้าหมดแล้วนี่นายอยากให้ฉันเป็นเหมือนนายใช่ไหม
ใช่แล้วนะไม่อยากร้อง
นี่คิดบ้าเราบ้า
ปล่อยฉันดิเดี๋ยวฉันอาจจะไปปล่อยฉันออกจากโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวฉันอาจจะไปเป็นเหมือนนาย
นายคิดดีๆอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องปล่อยนายด้วยล่ะ
โอ้ยไม่เข้าใจเลย
เอ้ย
แค่ฉันฆ่านายก็จบแล้วนี่
อะไรอ่ะ
ไหนล่ะ
อยากออกก็ออก
เออ
ออกสิเอา
เอาอย่างนี้เลย
โอ้ย
น่าสงสารเหลือเกินนะเนี่ย
ว่าแต่นายทำ marker ร้านไหนเนี่ย
เฮ้ย พูดอะไรของนายวะ
ไม่ออกได้แล้วใช่ไหมอ่ะ
เอาไปเลย เอาไปเลย
คือกายเนื้อแต่ไม่ใช่กายนายนี่
อืมอือหือ
นายเห็นแค่กายเนื้อนี่ไง
ติดเสาอีกโอ้ย
สำหรับฉันเนี่ยฉันเห็นทุกอย่างเลยแหละ
แต่ว่าฉันยังเห็นได้ไม่หมดสินะ
ต้องเหมือนร่างกายปกตินี่แหละ
ไปดีกว่า
เอาหน่าเร็วๆเถอะนะได้เวลาขึ้นไปแล้วนะเวลาของฉันใกล้จะหมดแล้วนะ
ตายจริงเวลาของฉันใกล้จะหมดแล้วสิ ฉันอาจจะ
จะเริ่มไล่ล่านี่อีกรอบใน10
เอ้า
9
ไอ้บ้า
7 6 5 4 3
อยู่ด้วยดิ
2 1เริ่มไล่ล่า
โอ้ย
มาอยู่ด้วยกันมา
ก็ไม่ให้อยู่เหรอ ไปแล้วขึ้นหลังคาดีกว่า ขึ้นหลังคา ขึ้นหลังคา นารูโตะ นารูโตะคู่ โอ้ยโอ้ย อ้าว อ้าว จัมป์บูทเป็นไงวะ โอ้โหอะไร
อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ สมควรนะ <laughs> พูดจาไม่ดีเหมือนหน้าตานายนะ ฝากด้วยละกัน
แล้วก็ซ่าซะด้วยดิ
อยู่คนเดียวเหงาหรือเปล่า
บรรยากาศเดิมๆแบบนี้มันหายากชะมัดเลย
ได้ยินไหมอะเขาไปอยู่ในกล่องได้ไหม เอาเข้าไปด้วยดิ เอาฉันเข้าไปด้วยให้หน่อย ไอ้พูดอะไรอ่ะ
กลิ่นนี้